กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Hero Combat กับผม NT Channel นะ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเกิดจากในการที่ผมได้ตัวละครตัวหนึ่งมานะครับผมและผมก็ลองไปจัดทีมมั่วนู่นนั่วนี่นะฮะจนผมไปคิดค้น combo หนึ่งมาได้ละกันนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนั้นนะฮะก็เป็นตัวละคร key หลักในวันนี้คืออาสึกะครับอาสึกะนะฮะจะเป็นตัวละครที่แจกฟรีนะครับยังไงทุกคนนะครับก็ต้องได้รับอย่างแน่นอนนะฮะแต่ผมขออนุญาตหาก่อนว่ามันอยู่กิจกรรมไหนวะเนี่ยนี่เลยนะครับจะเป็นกิจกรรม login นะฮะ login 4 วันได้รับไปเลยนะครับผมสำหรับอาสึกะแน่ๆ1ตัวละครนะครับยังไงทุกคนก็ต้องมีนะครับผมผู้เล่นมือใหม่ที่แบบไม่เติมสักบาทนะครับยังไงก็ต้องได้รับนะฮะและตอนนี้มันก็จะมีอาสึกะเนี่ยหลากหลายทีมมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทีมนี้นะครับผมหรือว่าจะเป็นที่อยู่ในอีกทีมหนึ่งก็คือทีมนี้นะผมของอิจิโกะกับตัวละครเจ้ากายใช่ไหมแต่ผมไม่ได้เล่นตามนี้เลยนะครับผมจะเล่นแค่อาสึกะแบบเป็นตัวแบกนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับจัดขึ้นทำเพื่ออาสึกะเป็นโนหนึ่งเท่านั้นนะฮะจะไม่มีตัวละครอะไรช่วยเขาเลย คือทุ่ม damage ให้กับอาสึกะล้วนๆนะครับผมต้องขออนุญาตเกริ่นไว้ก่อนละกันนะครับซึ่งสำหรับทีมนี้นะครับไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดนะครับผมแต่เป็นทีมที่จะยกระดับให้กับอาสึกะได้โหดมากๆเลยนั่นเองนะฮะซึ่งเกมนี้นะครับเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่าตัวละคร SSR บางตัวนะครับมันจะมีเงื่อนไขพิเศษนะครับที่ถ้าเราปลดล็อกแล้วเนี่ยตัวละครที่อยู่ในทีมของเราก็จะได้รับ buff ด้วยรวมถึงตัวละครในสายที่แบบว่าปลดล็อกอย่างเช่นตอนนี้คือ AST นะครับผมปลดล็อกได้ตัวละคร AST ก็จะทำ damage แรงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งตัวละครอสึกะนะครับผมจะเป็นตัวละครธาตุไฟนะครับผมอยู่สาย AST นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรที่จะทำให้อสึกะเก่งได้บ้างละกันอย่างแรกนะครับก็คือของมันเองนะครับก็จะมีตัวละครโล่ตัวละคร ATK ตัวละครสาย support นะครับถ้ามี3ตัวละครนี้อยู่จะทำให้ตัวละครของเรานะครับผม damage แรงขึ้นนะครับผม 10% เลยนะฮะอันนี้คือดีมากๆและต่อไปนะครับก็คือของตัวละครเรนโงคุนะครับก็จะอารมณ์คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะครับถ้าเรามีธาตุสายฟ้าธาตุลมและก็ธาตุน้ำอยู่ในทีมนะครับจะทำให้ damage ของเราแรงขึ้น 10% เหมือนกันและต่อไปตัวละคร S นะครับถ้าเรามีธาตุไฟครบ3ตัวละครนะครับ damage ที่จะแรงขึ้นนะครับผมอยู่ที่ 10% เลยนะครับก็เหมือนกับเมื่อกี้นะฮะและตัวละครสุดท้ายนะครับผมมิกาสะนะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่ถ้าเราใส่สาย AST สิ อยู่3ตัวละครนะครับผมจะได้รับ damage skill แรงขึ้น 20% เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นทีมที่จะยกระดับให้กับอาสึกะล้วนๆเลยนะครับผมแบบของจริงแน่นอนนะครับรวมถึงนะครับอาสึกะที่ผมไว้ข้างหลังนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์บางเอฟเฟกต์นะครับจะได้เฉพาะตัวละครยืนหลังเท่านั้นแต่ตัวละครยืนหน้าเนี่ยจะได้รับเป็นแบบว่ารับ damage เบาลงแทนนั่นเองนะฮะเลยผมเลือกเอาอาสึกะยืนหลังสุดนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรีวิวนะครับผมสำหรับอาสึกะใน arena หรือว่าในด่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า skill ของอาสึกะทำอะไรได้บ้างละกันนะครับเริ่มจากตรงนี้ก็เป็นการโจมตีธรรมดาทั่วไปนะฮะ skill ที่1นะครับผมเป็นการทำ damage 90% นะครับผมให้กับศัตรูทุกตัวละครนะครับผมรวมถึงจะมี debuff ที่จะลดอัตราการฟื้นฟูพลังงานลงไป 20% เป็นเวลา 2 turn ด้วยกันนะครับทำให้เป้าหมายน่าจะปั่นป่วนในการได้รับเกจพอสมควรนะครับ และรวมถึง skill ติดตัวของเขาอันนี้ผมถือว่าดีเลยครับ ทุกๆ ครั้งนะครับผมที่เริ่มแต่ละรอบนะครับผมตัวละครตัวเขานะครับจะเป็นการที่สุ่มออกไปโจมตีเป้าหมาย 1 ตัวละครนะครับแล้วก็ทำ damage 210%รวมถึงลดพลังงานของเป้าหมายลงไป 100 หน่วยเลยนะฮะก็เป็นตัวละครที่ปั่นป่วนพอสมควรนะครับผมเอามาช่วยลด damage ได้นะครับและตัวละครของเขานะครับก็เป็นสาย AST ด้วยที่จะทำให้ได้รับ skill ไวมากๆนั่นเองนะครับผม turn แรกก็ได้รับแล้วนะครับก็น่าจะเป็นตัวละครที่รีด damage ได้รุนแรงมากๆเลยนั่นเองนะฮะและตัวละครนี้ทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วในทุก ID นะครับเพราะว่ามันแจกฟรีนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูในเนื้อเรื่องกันก่อนละกันนะครับว่าเป็นยังไง โอเคครับผมเนื้อเรื่องเราอาจจะเล่นช้านิดนึงนะฮะเพราะว่าตอนนี้คือกำลังรีหาพลังงานอยู่ไปเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยละกันนะครับผมว่าอาสึกะเป็นประมาณไหน ขออนุญาตเปิดเสียงสักครู่มาครับผมเริ่มเกมมานะครับเขาจะ random สุ่มตีหนึ่งตัวละครเห็นปะก็จะเป็นโจมตีเนซึโกะไปคือแรงมากๆเลยเห็นปะครับ damage นี่หายไปครึ่งหลอดแล้วนะ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมคือแรงจริงๆและมาถึงแล้วผมเจ้าเอสต่อยไปก่อนนะครับเป็นการปล่อยลูกไฟลงมาครับผมบัตรอัคคีของจริง 160,000 damage นะฮะและตัวละคร buff อาสึกะนี่คือมีหู6อันเลยนะทุกคนนะและมาแล้วครับผมปล่อยดาบพิพากษาผมไม่เคยดูตัวละครเขานะครับต้องกราบขอโทษด้วยและ damage 360,000แรงมากๆเลยครับเพราะว่า buff เต็มตัวเลยนะครับ buff damage มีอยู่5ชิ้น buff โล่มีอยู่1ชิ้นนะครับโอ้โหเริ่มเกมมาคือของจริงมาก โอ้โหคือเขามาจากเรื่องอะไรวะผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่ผมมาเคยดูผ่านแน่นอนครับตอนเด็กๆนะฮะพูดตามตรงเลยและตัวละครเขาคือน่ารักมากๆและ damage รุนแรงแบบนี้ผมชอบเลย <laughs> เริ่มเกมมาสุ่ม random หนึ่งตัวละครแล้วผม180,000ลงไปตายเลยนั่นเองโอ้โห ผมบอกแล้วครับผมตัวละครเขาคือปั่นป่วนมากๆเลยนะฮะแต่ skill ที่ผมได้มาเนี่ยจะต้อง3ดาวก่อนนะครับคือตัวละครเกมนี้จะเก่งก็ต่อเมื่อ3ดาวครับมันจะมีปลดล็อกเอฟเฟกต์พิเศษนะครับทำให้ตัวละครของเราเก่งได้มากขึ้นนั่นเอง เลยผมแนะนำเลยนะครับว่าควรต้อง3ดาวก่อนนะครับตัวแบกเราอย่างเช่นตัวละครอสึกะของเราบึ้ม 99,000 ครับน่าจะตายเลยหรือเปล่า โอเคครับตายจบเกมโอ้โหของจริงครับ damage จบครับ 803,000 ฮะนี่คือเล่นคนเดียวจริงๆฮะ <laughs> คือเข้าใจไหมว่า ultimate มันโกงครับแต่มันก็มี skill ที่จะออกไป random โจมตีหนึ่งตัวละครอ่ะอันนี้ก็โกงเหมือนกันครับเดี๋ยวเราไปดูใน arena กันดีกว่าว่าเป็นยังไงโอเคครับเดี๋ยวเรามาโจมตีแบบนี้กันดีกว่าครับอันนี้คือวัดดวงเลยนะครับเจอคนเก่งกว่าก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะฮะไปเริ่มเกมไปครับ random ครับ โอเคครับผมเจอคนพลัง 460,000 ใช่ไหมดูไม่ทันเกมมันลื่นไวจริงๆและมาแล้วนะครับผมเริ่มเกมมาเราสุ่มออกไปโจมตี 71,000 นะครับผมใส่เป้าหมายแล้วเป้าหมายก็โจมตีเคาน์เตอร์กลับมา 41,000 นะฮะแต่เราแรงกว่าแน่นอนอาสึกะของเรานะครับเรามั่นใจ แต่เขาทีมเขาจะยืนไหวหรือเปล่าต้องดูกันโอ้โหทีมเขาอึดมากและเจ้าเอสนะครับผมทำการปล่อยลูกไฟกันมาก่อนบึ้มไปก่อน120,000ครับแรงครับแรงอยู่และโดนยิงสวนกลับมาและอาสึกะได้โดนเคาน์เตอร์กลับไปและมาแล้วครับผม skill นี้มันต้องเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการไล่เวทมนต์ได้ไหมบึ้ม203,000นะฮะ หนักหน่วงพอสมควร แล้วเราก็เพียงแค่รอ turn วนไปเหมือนเดิมครับและนี่มาแล้วผมมิคาสะใช่ไหมจำชื่อไม่ได้แล้วก็สับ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 อันนี้ก็เป็นตัวละครเป้าเดี่ยวที่แรงเหมือนกันครับถ้าปั้นโหดๆนะแล้วเคาน์เตอร์กลับไป 70,000นะครับผมเขาก็เคาน์เตอร์กลับมาไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำการฮิวเลือดมา buff กันต่อนะฮะเกมนี้นี่คือสู้กันนานมากๆเลยนะครับเพราะว่าตีกันไม่ค่อยเข้าครับพูดตามตรงนะฮะคือต่อให้เป็นทีม speed นี่ผมบอกเลยว่าแทบจะสวนแล้วไม่ตายอ่ะไม่หมัดเดียวไม่ตายแน่นอนครับถ้าพลังเท่าๆกันนะครับยังไงก็ไม่ตายครับแล้วเราเขาโดนคิริโตะกลับมานะครับผมและเจ้ากายก็ทำการสับชิโนบุไปบึ้ม260,000ครับผมโอ้โหตัวละครเดี่ยวโดนไปนะฮะตัวหลังเกือบ dead แต่ก็ยังไม่ dead อยู่ดี และผมบอกเลยว่าเคียวจูโร่ของเราก็แรงอยู่เหมือนกันนะครับผมตัวละครตัวนี้ แต่ถ้าใครอยากจะเห็นการรีวิวนะครับผมของแต่ละตัวนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยละกันนะครับผมเพราะว่าเกมนี้นี่คือแบบมันมากๆแล้วก็สามารถจัดทีมได้หลากหลายมากๆแต่มาแล้วครับผม ปานวารีเฮ้ยวารีบ้าเลยนะอัคคี201,000นะฮะโอ้โหขออภัยด้วยนะครับพูดกับลิ้นพงพันๆกันไปหมดละ และมาแล้วครับผมเป็นการสุ่ม random ไป 83,000ครับถือว่า random ถูกตัวละครด้วยนะครับผม random ใส่ตัวละครที่เลือด low อยู่คิริโตะยังอึดมากโอ้โหคือเกมนี้แทงยืนอึดจริงๆนะโอ้โหดูดิ ยืนแบบอึดมากๆนะฮะ 71,000ครับผมโตมไปไม่เป็นอะไรเลย และเจ้ากายได้ปล่อย ultimate skill ครับผมชิโนบุแกตายแน่ๆปุ้ม208,000ยังไงก็ตายครับแรงมากเจ้ากายเนี่ยเป็นตัวแทงที่ไม่แทงนะฮะ โดนไปก่อนเคาน์เตอร์กลับไป 84,000แล้วก็ฮิวเลือดมาเล็กน้อยนะฮะ และต่อไปเอสเราจะได้ skill แล้วทุกคนมา เอสโชว์ไปลูกพ่อหมัดอัคคี ปล่อยลูกบอลอัคคีครับผมบึ้ม 90,000นะฮะโอ้โหแรงจัด แต่คิริโตะยังอึดอยู่เลยอ่ะ <laughs> อยากรีวิวแล้ววะ อยากรู้แล้วมันจะโหดแค่ไหนวะเนี่ย แล้วก็มาอีกรอบหนึ่งครับผมตัวแบกของเรา ตัวแบกเรา damage แรงๆ130,000ได้อยู่ได้อยู่ครับอาจจะไม่เวอร์เท่า late game เอ้ยไม่ต้นเกมมาอีกหนึ่งทีด้วยกันนะผมสำหรับ ปานอัคคี180,000ครับผมแรงอยู่ฮะโอ้โหตัวละครเขาอึดว่ะตีไม่เข้าจริงนะเนี่ย จะไหวปะเนี่ยเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่าครับเพราะว่าเราไม่มีแท้งเลยนะครับแบบที่เป็นแท้งจริงๆนะเพราะว่าสายโล่มันไม่ใช่แท้งเสมอไปนะครับผม สายโล่มันเป็นการที่โดนโจมตีแล้วได้รับเกจโจมตีเพิ่มขึ้น ultimate เพิ่มขึ้นนะฮะและมาอีกหนึ่งรอบแล้วผมสำหรับอาสึกะของเรานะฮะ skill ซ้ำไปเลยลูก ไป บึ้มครับผม 87,000นะฮะก็ขออนุญาตด้วยนะครับผมอาจจะตัดไปตัดมานะครับเพราะว่ามันน่าเบื่อทุกคนถ้าพูดตามตรงเลยละกันนะครับมันก็โจมตีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละเพราะว่ามันยืนกันนานมากๆแล้ว damage มันไม่ได้แบบเหมือนเกมอื่นนะครับที่แบบมันเวอร์แป๊บเดียวจบ turn นะครับผมไอ้นี่คือแบบนี่10 turn แล้วนะเนี่ยเล่นแป๊บเดียวนี่10 turn แล้วนะคือมันไวมากๆเลยนะครับผมแต่น่าจะจบเกมแล้วแหละนะครับผมเพราะว่าเป้าหมายเหลือแค่2ตัวละครเท่านั้นนะฮะและเรายังเหลืออยู่เยอะมากๆนะครับอาสึกะเขาน่าจะแบกไม่ได้แล้วด้วยเรายิงไปก่อน 38,000 ตายไปเลย อาสึกะเขาขอเคาน์เตอร์คืนมา 85,000 ครับแล้วน่าจะจบเกมด้วยคิวจูโร่แล้วแหละน่าจะจบแล้วแหละ ปาดไปครับ 32,000ไหม3ยังไม่ตายครับแล้วจบจริงๆแล้ว <laughs> กว่าจะจบได้แม่งยิงกันมานมาก ซึ่งการรีวิวนะครับผมสำหรับตัวละครอาสึกะนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะฮะก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าทีมนี้นะฮะไม่ได้เป็นทีมที่ดีที่สุดนะครับอันนี้เป็นทีมที่จะยกระดับอาสึกะล้วนๆเลยนะครับผมที่ผมใส่มาเนี่ยก็จะมีทั้งเคียวจูโร่ที่ buff มาให้นะฮะเอสที่ buff ให้ด้วยแล้วก็จะมีตัวละครตัวนี้ที่จะ buff ให้ตัวละครอาสึกะด้วยนะครับและรวมถึงตัวเขาเองก็จะ buff ให้ตัวเองด้วยนะฮะอันนี้คือเป็นทีมที่ผมคิดค้นเองเลยนะเพราะว่าจับไปจับมาเอ้าได้ทีมนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับผมหลังจากที่ลองเล่นมาหลากหลายทีมนะครับแต่ข้อเสียของทีมนี้เลยนะครับคือมันไม่ยืดหยุ่นนะพูดตามตรงเลยละกันนะครับเพราะว่ามันต้องหวังพึ่งอาสึกะแบบแทบจะ 100% เลยก็ว่าได้นะครับมันจะแตกต่างกับทีมนี้ครับทุกคนในเกมบอกนะครับอย่างเช่นอันนี้คือจะใส่มาดาระเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันจะได้รับ ATK ใช่ไหมครับก็คือจะสามารถเล่นแบบเอาตัวอื่นมาแบกได้ด้วยนะครับผม รวมถึงทีมนี้นะครับผมก็จะเป็นทีมที่ยืดหยุ่นเหมือนกันครับเพราะว่าจะทำให้ตัวละครหลากหลายในทีมของเราเนี่ยแบกได้ด้วยอย่างเช่นเจ้ากายแล้วก็อิจิโกะนะครับผมโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งอาสึกะอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าใครนะครับผมจะปั้นอาสึกะแบบสุดๆนะครับก็สามารถเอาทีมผมไปใช้ก่อนก็ได้นะครับในช่วงต้นเกมก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าตัวละครเขานี่ก็เป็นตัวละครที่ดีครับ damage แรงครับรวมถึงมีการที่ลดฟื้นฟูในการที่ได้รับเกียรติโจมตีด้วยครับผมคือแบบทำให้เป้าหมายนะครับผมไม่ได้ ultimate ใน turn นั้นเลยก็ได้นะฮะนี่คือข้อดีของตัวละครพวกนี้นะฮะโอเคครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะฮะถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.